ครับ อยู่กับแท็กนะครับ 84 ตัว Channel นะครับ วันนี้เราจะมาดูร้านครกครับ ร้านครก นี่ไง ซื้อขวด ໄປ ຂອบໃຈເດີ້ ມີຮ້ານครก ຮ້ານครก ຢູ່ດົງໝາກຄາຍເນາະ ເອົາເນາະ ດົງໝາກຄາຍເນາະ ตลาดดงหมากคายเนาะ ผู้ใดอยากได้ครกได้สากได้หยังก็มาพี้เลย ราคาถูกๆ เนาะ ขายพวกครกพวกสาก พวกไอ้เตาปิ้งเหล็กปิ้งเนาะ พวกกระดงกระด้ง หวดสาดอีหยังก็ว่าไปเนาะ พุ้นนะ บักหลายๆ บักหลายๆ เลือกเอาโลด มีบักหลายๆ ฮ้านเนาะ 20 ไปเนาะ 20 ไปฮ้านเนาะ เกือบ 30 ฮ้านเนาะ ประมาณ 20 เกือบ 30 ร้านนะครับ ร้านขายครกเนาะ ขายครก ขายพวกกระทะ พวกเกลือ โอ้ ຮ້ານນີ້ຮ້ານໃຫຍ່ເວີຍ. ก็มีรถจอดซื้อกันเรื่อยๆ เนาะ มีรถจอดซื้อกันเรื่อยๆ นะครับ เนาะ เป็นพวกไม้กงไม้กวาด โอ้ ใหม่ๆ เลยเว้ย ใหม่ๆ เลย เนื่องจากโควิดเนาะ ก็อาจจะมีปิดร้านนิดนึงนะครับ พักผ่อนปิดร้านเนาะ เป็นพวกเขาเนาะ โควิด โอ้ พุ้นน่ะ จุดสุดพุ้นเนี่ย อันนี้จะเป็นตลาดเนาะ เป็นตลาดดงหมากคายเนาะ โอเค ก็สิประมาณนี้แหละ ก็ สิมีคนมาเบิ่งเรื่อยๆเนาะเป็นพวกเตาย่างเตาปิ้งเนาะ เตาย่างเตาปิ้ง เริ่มนี่ก็ประมาณ8 โมง9 โมงแล้วเนาะเขาก็เริ่มมาเปิดร้านแล้วนะครับ เปิดร้านขายเครื่องขายของ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เนาะใครที่สนใจพวกหวดนึ่งข้าวหม้อนึ่งข้าว ครกสากมีดเนาะ พวกไอ้เตาย่างเตาปิ้งเตาหยังพวกไอ้กระด้งกระด้ง เนาะ หวด พวกทุ่งพวกทานพวกอย่างเนาะทานหนึ่งพุ่งหนึ่งเข่าเนาะ โอเคกับประมาณนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ